สวัสดีค่ะเพชรปาปรานาเปค่ะตอนนี้เพชรชี่ก็เมาแล้วนะคะแล้วก็เพชรชี่อยากที่จะมาดูสถานีรถไฟฟ้าของประเทศญี่ปุ่นเนาะแต่คงเข้าไปข้างในไม่ได้เพราะไม่มีบัตร ก็จะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เนาะ ก็คล้ายๆบ้านเราแหละแต่ว่า มันดูทันสมัยกว่าไหมไม่รู้ เนี่ยนะคะ เจ๋งมาก นะเขาใช้การ์ดทิมเหมือนบ้านเราเลยเนาะ ไปเดี๋ยวไปดูด้านนู้นกัน ทุกอย่างก็จะเป็นระบบ automatic หมดเลยนะคะเนี่ยอย่างเงี้ยจะเป็นการซื้อตั๋ว นะคะ แต่เป็นที่ทำไม่เป็นอ่ะ มีราคาตั้งแต่สิบคอนห้าสิบร้อยหนึ่งห้าร้อยหนึ่งพันสองพันห้าพันหนึ่งหมื่นนะคะ high technology มากๆเนี่ยนะคะที่ซื้อตั๋วเขา เนาะ เอามาฝากกันที่นี่ก็จะมีชื่อสถานีว่าฟุสะ Station นะคะ สะพรึง จะมีมินิมาร์ทเล็กๆที่สถานีแบบนี้ โอเคค่ะก็เล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันนะคะที่สถานีฟุสะ Station โตเกียวค่ะ